สวัสดีครับ วีออสตัว High ตัวท็อปนะครับจัดมาให้สองคันนี้นะครับมีสีขาวมีสีดำนะครับและบอกเลยว่าทุกคันนะครับไมล์น้อยๆเท่านั้นไมล์หลักหมื่นนะครับย้ำว่าไมล์หลักหมื่นสวยน่าใช้รถโครงสร้างเดิมๆสภาพสวยนะครับและที่สำคัญครับมีในเรื่องของตัว รถเนี่ยที่มีการตรวจสุขภาพรถให้นะครับทั้งหมดสองร้อยกว่ารายการนะครับตรวจให้หมดเช็คละเอียดเรื่องโครงสร้างเรื่องระบบไฟช่วงล่างนะครับเรื่องยางเรียกว่าเช็คให้หมดแบบละเอียดเลยลูกค้าครับใครที่ดูคลิปของเป้อยู่นะครับ เอฟ ซี ท่านนะครับเป้วีออสมือสองช่องนี้นะครับคัดสรรแต่รถสวยเกรด A เท่านั้นเลยนะครับที่เพชรยนต์รถมือสองนะครับติดต่อหาเป้ได้โดยตรงนะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับ add ไลน์ดีทักมาหากันได้เลยนะครับบอกก่อนเลยนะครับว่ารถที่เป้เอามาขายเนี่ยตั้งขายตรงนี้ที่คัดมาให้นะครับเป็นตัวรถที่นะครับสภาพเดิมเกรด A ไม่มีจมน้ำไม่มีตัดต่อรถเล่มโอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และที่สำคัญนะครับรถเนี่ยโครงสร้างเดิมทั้งหมดเลยนะครับไม่มีชนหนักอะไรทั้งสิ้นไมล์เดิมไมล์แท้นะครับใครใครอยากได้รถสวยไมล์เดิมไมล์แท้แบบนี้กดติดตามแล้วรีบทักหาโทรหาเป้ได้เลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันสองคันนี้นะครับสวยยังไงน่าใช้ไหมซื้อได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับสีขาวกับสีดำนะครับรถเกรด A นะครับอยากให้ดูเลยตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับตัว High ตัวท็อปมีสีดำนะครับหนึ่งคัน สีดำนะครับตัวนี้รถโครงสร้างเดิมสีดำสีเดิมนะครับแล้วก็อีกคันนึงเป็นสีขาวนะครับรถนะครับตัวนี้ถ้าสีขาวเนี่ยปีสิบเก้านะครับปีสิบเก้าไมล์ไม่ถึง เจ็ดหมื่น ส่วนคันซ้ายสีดำนะครับคันซ้ายสีดำปีสิบเก้าเหมือนกันไมล์ แปดหมื่น โลนะครับไมล์น้อยสวยน่าใช้นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับติดต่อหาเป้ได้นะครับเบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับ add ไลน์ดีทักมาหากันได้เลยนะครับย้ำเลยนะว่ารถที่เราขายทุกคันเนี่ยสภาพสวยทุกคันนะครับตัวท็อปเนี่ยจะมีเรื่องของตัวไฟหน้านะครับที่สวยๆเดิมๆโครงสร้างเดิมแบบนี้นะครับสภาพไฟใสใหม่กริบเลยนะครับนี่ใสใหม่กริบแบบนี้มีไฟ daytime ให้พร้อมๆนะครับรถนะครับสภาพเดิมโครงสร้างเดิมมีไฟ daytime ให้แบบนี้นะครับ กระจังหน้ากันชนหน้านะครับตัวนี้นะ เป็นสีเทาดำมีไฟตัดหมอกมาให้ครบเลยนะครับสเปคตัวท็อปนะครับเป้มีให้เลือกลูกค้ามีให้ลูกค้าเลือกสองคันนะครับถ้าชอบคันไหนนะครับตัดสินใจได้เลยนะครับราคาเท่ากันนะครับแต่ไมล์ต่างกันอยู่ สองหมื่น โลนะครับ หกหมื่น กับ แปดหมื่น นะครับสีดำ แปดหมื่น สีขาว หกหมื่น นะครับชอบก็จัดได้นะครับเป้จัดมาให้แล้วนะครับคัดมาให้เด็ดทั้งคู่นะครับ โครงสร้างรถนะครับกระจกมองข้างเนี่ยได้เป็นสีดำสีเดิมนะครับของรถเนาะก็เป็นสีพื้นสีเดียวตัวรถเลยนะครับอ่ากระจกคันนี้นะของคันสีดำนะครับของเดิมนะครับของเดิมโตโยต้านะสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับรับประกันให้เลยว่ารถไม่มีชนอย่างแน่นอนนะครับและที่สำคัญนะครับตัวนี้ฟิล์มติดมาให้เรียบร้อยรอบคันนะครับโครงสร้างเดิมติดฟิล์มมาพร้อมเรียบร้อยแล้วสภาพสวยเดิมน่าใช้นะครับระบบเบรก เอ บี เอส สี่ล้อมีให้ครบดิสเบรกหน้าหลังมีพร้อมๆเลยนะครับด้านท้ายตัวสีดำเนี่ยมีในเรื่องของตัวเซ็นเซอร์ถอยมาให้สองจุดนะครับทะเบียนสามศูนย์ศูนย์สี่ทะเบียนนี้เลยนะครับกล้องถอยกล้องหลังนะครับมีให้ครบๆแบบนี้นะครับสภาพสวยสภาพเดิมนะครับถ้าซื้อรถสักคันนะครับเอารถสวยไปใช้นะครับแนะนำเลยนะซื้อไปนะครับใช้ยาวๆนะครับเป้รับประกัน warranty ให้เลยว่าลูกค้าเอารถไปใช้นะครับสิบห้าปียี่สิบปีไม่ต้องซ่อมขอแค่เติมน้ำมันเข้ามันขอแค่เติมน้ำมันให้มันก็พอนะครับขอแค่เติมน้ำมันนะก็ขี่ได้และรถก็บอกเลยว่าไม่มีปัญหาอะไรแน่นอนนะครับแบบนี้ ส่วนยางนะครับลืมบอกเลยว่ารถเนี่ยยางตัวนี้นะครับเป็นของโยโกนะ ยางโยโกนะครับนี่โยโกฮาม่านะครับยางโยโกนะครับขอบสิบหก ยางปียี่สิบสี่เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะครับยางปียี่สิบสี่เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่เลยนะครับ ซุ้มล้อโครงสร้างได้สภาพเดิมนะครับได้สภาพเดิมๆเลยนะครับอ่าสภาพเดิมสภาพสวยนะครับหลังคานะครับเดิมๆนะครับนี่หลังคาเดิมนะหลังคาเดิมเสาอากาศเป็นเสาตั้งวิทยุเนาะแล้วก็ด้านหลังนะครับตัวนี้เบาะหนังสภาพใหม่กริบเลยนะครับสภาพใสใหม่กริบสวยๆหนาๆตึงๆนะครับพี่ๆคนไหนนะครับที่สนใจนะครับติดต่อหาเป้ได้เลยนะครับ เบาะนะครับได้เป็นเบาะหนังนะครับได้เป็นเบาะหนังจุดยึด ISOFIX มีให้ครบๆนะครับ ด้านในเป็นโทนสีดำตัดแดงหัวนงหัวน็อตเดิมนะครับโครงสร้างเดิมนะครับรถเดิมนะอ่ารถไม่มีชนไม่มีเฉี่ยวนะครับ โครงสร้างเม็ดอาร์คสปอตเดิมๆนะครับชัดทุกจุดทุกเม็ดแบบนี้นะครับ เอาไปใช้ยาวๆได้เลยนะครับใครสนใจนะครับติดต่อหาเป้ได้โดยตรงนะครับมาดูรถก่อนได้นะพี่ผมบอกเลยว่าถูกใจนะครับค่อยจองนะครับมาดูรถได้เลยอยู่ที่เสรีไทยหกสิบแปดกรุงเทพนะครับเบอร์ด้านล่างขวามือนะครับด้านล่างขวามือตรงนี้นะครับเป็นเบอร์เป้นะ add มาได้เลยนะ add ไลน์มาได้เลย Smart Entry มีมาให้นะครับมีมาให้นะนี่กดล็อกได้แบบนี้นะครับปึ๊บอ่า แล้วก็ด้านในนะครับจะได้เป็นตัวพวงมาลัยก็เป็นหุ้มหนังอย่างดีมี push start พร้อมกระจกไฟฟ้ามาให้ครบๆนะครับแป้นเบรกยังใหม่กริบเลยนะครับแบบนี้แบบนี้คือใหม่แท้นะครับ ด้านในนะครับเบาะจะได้เป็นเบาะหนังนะครับเบาะหนังสีดำแดงนะครับเป็นเบาะแบบมีปีกนะอุ้มสรีระเราอย่างดีเวลาเขาเราเข้าโค้งนะครับ แล้วดูนะครับตรงนี้นะ หัวนหัวน็อตเดิมๆโครงสร้างเดิมทั้งหมดเลยนะครับนี่โครงสร้างเดิมสวยกริบเลยนะครับ ส่วนเลขไมล์คันนี้นะครับอยู่ที่นะครับหลักหมื่นโลเท่านั้นนะครับไมล์หลักหมื่นนะครับพี่ๆใครสนใจนะครับไมล์แปดหมื่นหกพันโลนะครับไมล์แปดหมื่นหกพันโลนะครับเรียกว่าสวยน่าใช้เลยนะครับ แล้วก็ตรงจอเนี่ยจะมี เอฟ เอ็ม เอ็ม นะครับบลูทูธต่อได้กล้องหลังมีมาให้ครบๆแบบนี้นะครับกล้องหลังมีให้ครบๆเลยนะครับออปชันให้มาเรียกว่าครบและคุ้มนะครับ แอร์นะครับได้เป็นออโต้นะออโต้ได้ manual ได้นะครับจุด power มีให้ซ้ายหนึ่งจุดครบๆนะครับ คันนี้นะครับบอกก่อนเลยนะ ว่านะครับรถเนี่ยโครงสร้างเดิมสภาพเดิมนะครับไมล์เดิมไมล์แท้ไมล์แปดหมื่นหกพันโลนะครับ คันนี้เราไปดูอีกคันหนึ่งนะครับคันสีขาวนะว่าไมล์เท่าไหร่นะครับคันนี้ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับกระจกปรับไฟฟ้านะครับตัว push start ได้มาครบนะครับแล้วก็ traction control มีครบๆเลยนะครับ รถสวยรถเดิมนะครับรถสวยรถเดิมนะ เดี๋ยวเป้พาไปดูนะครับอีกคันหนึ่งเป็นคันสีขาวนะครับคันสีขาวนะครับเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับ บอกเลยว่าคันสีขาวก็สวยไม่แพ้กันนะครับพี่ๆ สีขาวนะครับตัวนี้เป็นตัว high ตัวท็อปนะครับไฟหน้าสภาพเดิมโครงสร้างเดิมๆใสๆนะครับไฟแบบใสใหม่กริบเลยเป็นแบบ projector lens นะครับ ตัวกันชนหน้าก็จะได้เป็นตัวสีเทาดำนะครับได้สีดำมีไฟตัดหมอกเรียกว่าช่วยปรับทัศนวิสัยกลางคืนได้ดีเลยนะครับเวลาขับทางมืดๆเนาะแล้วก็ตัวไฟหน้าซ้ายขวาเนี่ยได้ครบเดิมๆโครงสร้างเดิมนะครับสีสันที่รถสภาพเดิมสวยเงางามนะครับสวยเงางามเลยนะ ใครหาอยู่นะครับ ติดต่อหาไปได้นะครับ เบอร์ด้านล่างนะครับ ขวามือติดต่อมาได้เลย ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด ครับอ่าส่วนตัวกระจกนะครับต่างๆของเดิมนะครับ กระจกเดิมนะครับ ไม่แตกไม่ร้าวนะครับ กระจกมองข้างนะครับ ตัวนี้ก็ได้เป็นตัวอ่าเรียกว่าปรับไฟฟ้านะครับ มีไฟเลี้ยวมาให้พร้อมๆนะครับ ฟิล์มรอบคันนะครับ ฟิล์มรอบคันติดมาครบๆแล้วกันศาสตร์แต่งมาพร้อมๆนะครับ เสา A เสา B เสา C นะครับนี่ให้ดูเลยเนาะจริงๆรถมันเดิมอยู่แล้วนะดูง่ายนะครับ ข้างนอกก็ดูแล้วรู้แล้วว่าเดิมนะครับนี่เห็นไหม เสา B โครงสร้างเดิมนะครับนี่เดิมๆนะครับแผ่นเพจอยู่ครบๆนะครับแผ่นเพจอยู่ครบๆแบบนี้นะครับ ปี สิบเก้า นะครับใครสนใจติดต่อมาได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับเบาะหนังสภาพเกรดพรีเมียมนะครับ ตัวรถสภาพสวยพร้อมใช้นะครับจงจอเนี่ยเรียกว่าได้ใหม่ๆเลยกล้องหน้ามีมาให้ครบๆนะครับกล้องบันทึกหน้าติดมาให้ครบเรียบร้อยแล้วนะครับเสา C โครงสร้างด้านหลังนะครับตรวจให้หมดเช็คให้ละเอียดนะนี่เห็นไหมเดิมๆนะครับได้เดิมๆเลยนะครับอ่า สภาพรถสวยพร้อมใช้นะครับโครงสร้างเดิมหูคล้องตรงนี้จะเป็นหูคล้องที่มาจากโรงงานนะครับนี่เดิมๆไม่แตกไม่ร้าวไม่บิดไม่อ้านะครับก็เดิมเช่นกันนะครับสภาพสวยนะเบาะเป็นเบาะหนังดำแดงนะครับโครงสร้างเดิมสวยเลยนะครับจะมีคนไหนสนใจ วีออสตัว High เอาไปใช้งานนะครับเอาไปขับพาส่งลูกส่งหลานนะผมบอกเลยว่าตอบโจทย์นะครับสำหรับรุ่นนี้นะ ตอบโจทย์นะครับรถสวยนะครับขับคล่องตัวนะครับรถไม่ไม่เล็กเกินไปไม่ใหญ่เกินไปนะเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีกำลังดีนะครับ เอาไปใช้ในเมืองก็ได้นอกเมืองก็ดีนะตอนนี้เป้อยู่ที่กรุงเทพนะครับคันนี้บอกเลยว่าสภาพนี้สวยนะใช้ซื้อได้นะครับพี่ใครสนใจรีบทักมานะครับ แล้วดูด้านท้ายนะครับตอนทะเบียนคันนี้ แปดศูนย์เจ็ดสาม ได้ทะเบียนนี้เลยนะ ทะเบียนสวยๆแบบนี้นะครับกันชนท้ายหล่อๆนะครับมีตัวเซ็นเซอร์ถอยมาให้สองจุดนะครับครบเลยนะครับรถเดิมช่วงล่างเดิมๆแน่นๆนะครับ แม็กนะสภาพเดิมไม่แตกไม่ร้าวไม่อ้าไม่ขึ้นฟุตบาทนะครับ ยางสภาพยังใหม่กริปของดันลอปด้วยนะครับยางปียี่สิบสามนะครับยางปียี่สิบสามนะ เบาะด้านหลังเนี่ยก็เรียกว่ากว้างโปร่งนั่งสบายนะครับหลังคาก็สูงโปร่งแบบนี้นะครับ วีออสนะครับเขาออกแบบมาให้แบบโปร่งนั่งสบายนะครับเวลานั่งรู้สึกไม่ไม่อัดนะอ่ะโครงสร้างเดิมนะครับ คันนี้มาดูดีไซน์ด้านในนะครับเหมือนกันนะต่างกันแค่เลขไมล์นะครับคันนี้กระจกไฟฟ้า Traction Control Push Start มีให้ครบครบ Airbag ก็มีให้ครบเช่นกันนะครับ โครงสร้างเสา B ก็เดิมนะครับนี่เดิมๆเลยนะครับใครสนใจ add ไลน์มาหาเป้ได้เลยนะครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับอ่ะเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูเลยนะครับสตาร์ทให้ดูนะ อ่ะหนึ่ง สอง สาม สตาร์ทแล้วนะครับไมล์คันนี้ หกหมื่น โลนะครับหายากนะครับหายากนะไมล์ หกหมื่นสองพันสี่ร้อย ห้าสิบเอ็ด กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ กล้องมีนะครับถึงสองตัวเลยนะครับกล้องบันทึกหน้าแล้วก็กล้องหน้าติดเพิ่มมาอีกนะครับที่สำคัญกล้องหลังก็มีให้ปึ๊บนี่ไงครับ กล้องหลังมีให้แจ่มๆชัดๆเรียกว่าชัดแบบ Full เอช ดี เลยนะใครที่สนใจนะครับติดต่อมาได้เลยนะครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดนะครับรถสวยโครงสร้างเดิมนะครับแล้วก็ ตัวกุญแจนะนี่ครับได้เป็นแบบนี้เลยนะครับ กุญแจเป็น keyless key ไขนะครับเอาไปใช้งานคุ้มๆนะครับลูกค้าได้รถไปผมบอกเลยว่าคุ้มนะครับซื้อได้เลยครับพี่ผมบอกเลยนะซื้อได้เลยรับประกันว่าสวยตรงปกแน่นอนนะครับเรานะครับขายรถเกรด A นะครับเราขายรถเกรด A นะครับถ้าวันนี้พี่ดูแล้วถ้าพี่ไม่จองนะคนอื่นก็จองนะครับรถสวยวันนี้ไม่อยากให้พลาดกันนะครับมาดูรถก่อนได้ลอง test ได้ลองขับได้นะครับอยู่ที่เสรีไทยหกสิบแปดนะ add ไลน์มาเดี๋ยวผมส่ง location ให้นะครับส่งพิกัดให้แล้วมาลองดูนะครับมาลองขับดูนะครับว่ารถเนี่ยสภาพมันเป็นยังไงนะครับที่ที่ไมล์หลักหมื่นไมล์หกหมื่นเนี่ยสภาพรถเป็นยังไงจะได้รู้นะครับ เป้จะบอกเป้จะบอกเลยว่ารถลูกค้าที่จะได้มาขับเนี่ย ถูกใจแน่นอนนะครับผมขายรถเกรด A สภาพใหม่กิ๊บกิ๊บเลยนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องคุณภาพนะครับอาจุดต่อไปเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องกันนะครับ ห้องเครื่องเป็นยังไงเดี๋ยวพาไปดูนะครับอ่าคันนี้ไมล์หกหมื่นโลโคตรน้อยน่าใช้มากนะครับไมล์น้อยเลยนะครับ เครื่องนะครับเดิมเดิมๆนะเดินยังไงปกติเลยนะครับเครื่องไม่มีปัญหาอะไรนะครับเดินลงแบตเตอรี่เดิมๆนะครับนี่ยกก้านให้ดูนะครับนี่การวัดยังใส่ไมค์กิฟไม่มีนะไม่มีไอออกจากเครื่องนะครับได้รถสวยไปใช้เลยนะครับนี่สวยนะครับอันนี้ซื้อได้นะครับเครื่องเป็น Dual วี ที ไอ ด้วยนะครับตัวเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนะครับ รถสภาพเดิมนะครับฝาเดิมนะนี่ครับซีลเดิมฝาเดิมไม่รั่วไม่หย่อนคล้อยนะครับอ่าไม่รั่วไม่หย่อนคล้อยรถโครงสร้างเดิมนะครับนี่ตาปงตาปั๊มอยู่ครบๆแบบนี้นะครับใครสนใจคันนี้ไมล์หกหมื่นติดต่อมาได้ที่เบอร์ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดนะครับผ่อนประมาณ เจ็ดพัน เท่านั้นนะครับฟรีดาวน์ได้บัตรประชาชนใบเดียวนะครับออกรถง่ายๆศูนย์บาทได้เลย ส่วนคันสีดำนะครับคันนี้นะสภาพเดิมเหมือนกันนะครับรถสวยโครงสร้างเดิมนะครับสภาพแจ่มๆนะครับ ตาปั๊มโตโยต้าอยู่ครบๆนะครับสติกเกอร์มอกอยู่ครบๆแบบนี้หัวกะโหลกซ้ายขวาเดิมๆเป็นอาร์คชัดๆคมๆนะครับเรียกว่าสวยเดิมเลยนะครับหัวนงหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขไม่มีขยับนะครับสภาพสวยพร้อมใช้แบบนี้นะครับเอาไปใช้งานกันได้เลยนะครับรถสวยโครงสร้างเดิมคันหน้าเดิมๆไม่มีชนนะครับนี่รถสภาพสวยฝามุงน้ำเดิมขารับแรงต่างๆอยู่เดิมเลยนะครับลูกค้าดูคลิปจบนะสามารถตัดสินใจได้เลยนะครับซื้อได้เลยนะบอกเลยว่ารถที่จะ ลูกค้าจะซื้อเนี่ยตรงปกแน่นอนนะครับแบบที่รีวิวนะครับถ้าไม่ตรงปกนะครับแบบที่รีวิวนะบอกเลยว่า เอาตำรวจมาจับได้เลยนะครับรถผมขายเกรด A อยู่แล้วนะครับอ่ะ คราวนี้นะครับทั้งสองคันนี้นะครับดูด้านหน้าครบแล้วเหลือจุดหนึ่งนะครับลูกค้ายังไม่รู้ใช่ไหมว่ายังไม่ดูฝาท้ายใช่ไหมว่าเดิมหรือเปล่านะครับอ่ะมาดูกันนะครับจุดสุดท้ายคือฝาท้ายนะครับด้านนี้เลยนะครับเดี๋ยวพามาดูกันนะครับแกะให้ดูทุกจุดทุกเม็ดนะครับตรวจเช็คให้ละเอียดเลยนะครับ ตรวจเช็คให้ละเอียดนะครับ ลูกค้ามารับชมเองที่บริษัทนะครับด้านในนะครับโครงสร้างเดิมนะ ตัวถังต่างๆเดิมๆนะครับ และดูนะครับนี่ตัวยางอะไหล่มีให้ครบแม่แรงเครื่องมืออยู่ครบๆนะครับ สภาพเดิมนะครับ ตัวซีลตัวถังก็เดิมนะครับ สภาพสวยพร้อมใช้นะครับ สภาพสวยพร้อมใช้เลยนะครับ ตัวถังเดิมนะครับ ไม่แกะไม่ไขไม่ขยับนะอ่าเอาไปใช้งานได้เลยนะครับ ซีลสภาพเดิมนะนี่คือซีลเดิมแท้โรงงานนะครับ รถไม่มีชนท้ายนะครับ สภาพเดิมคานกลางเห็นไหมครับนี่เดิมๆเป็นโอเปนอาร์ครอยต่อนะครับ เดิมหมดเลยนะ รถไม่มีชนนะครับ รถไม่มีย้อมนะครับ เราไม่ขายรถย้อมอยู่แล้ว เราไม่ไม่อยากให้เสียชื่อบริษัทนะครับ นี่รอยต่อรอยเชื่อมต่างๆ หัวนหัวน็อตเดิมไม่แกะไม่ไขไม่ขยับนะครับ สภาพสวยพร้อมใช้นะครับ หัวนหัวน็อตเดิมๆไม่แกะไม่ไขไม่ขยับนะครับ หัวน็อตเดิมรูกลมคมกริบแบบนี้นะครับ เดิมๆเดิมๆซีลเดิมโครงสร้างเดิมนะครับอ่ะมาดูอีกคันหนึ่งนะครับ คันสีขาวไมล์หกหมื่นไมล์หกหมื่นนะครับ สวยน่าใช้เหมือนกันนะครับคันนี้ฝาท้ายนะครับ บอกมาบอกเลยนะว่าเปิดมาก็รู้แล้วว่าเดิมแน่นอนนะครับ เดิมเดิมนะครับซีลเดิม ไม่บุบไม่งอนะครับนี่เดิมๆไม่รูกลมคมกริบนะครับฝาท้ายไม่ได้เปลี่ยนนะครับ โครงสร้างนะด้านท้ายเนี่ยก็เดิมเหมือนกันนะเก็บของได้เยอะๆเลยนะครับวีออสก็เป็นรถที่ก็เรียกว่าใช้งานได้เหมาะสมกับ ครอบครัวสักสามคนห้าคนหกคนก็กำลังดีนะครับ แล้วก็ตัวถังเดิมๆเลยนะครับนี่ถังเดิมนะตัวถังเดิมไม่แต่งไม่แล้วไม่อ้านะครับ ตัวท้ายนี่ก็เดิมเหมือนกันนะครับ สวยใช้ได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ สนใจทักหาโทรหาเป้นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับ วีออสตัว High ตัวท็อปนะครับ เป้จัดมาให้แล้วนะครับ คัดสภาพให้แบบนี้เลยนะครับ ใครสนใจนะครับ ติดต่อมาได้นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด แอดไลน์ดีทักมาหากันได้เลย และสำหรับใครสนใจนะ วีออสตัว High สองคันนี้นะครับ บอกเลยว่าจัดมาได้เลยไมล์หกหมื่นกับไมล์แปดหมื่นปีสิบเก้าเหมือนกันสีขาวกับสีดำเลือกได้เลยนะครับ สีสวยทั้งคู่ น่าใช้ทั้งคู่ รถเดิมๆทั้งคู่เลยนะครับ ไมล์แปดหมื่นกับไมล์หกหมื่นและราคาก็ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับ ราคาเท่ากันนะครับ ผ่อนประมาณ เจ็ดพัน ฟรีดาวน์ได้นะครับ สนใจทักมาดอกเบี้ยสองบาทกว่าเท่านั้นนะครับ บอกเลยว่ารถทั้งสองคันนี้สภาพสวยเกรด A นะครับ รับประกันมาตรงปก อยากดูรถ อยากได้รถนะครับ อยากดูรถสอบถาม แอดไลน์มาโทรมานะครับ เบอร์ด้านล่างขวามือนี้เลยนะครับ อยู่ที่นะครับเสรีไทยหกสิบแปดนะครับ เราขายมา ยี่สิบสี่ ปี เราเป็นบริษัทใหญ่ มีรถมากกว่า สี่ร้อย คันสต็อกนะครับ เราขายรถเกรด A อยู่แล้ว เราไม่เอาชื่อเสียงของเรามาเล่นกับรถที่แบบเกรด low low หรือว่ารถชนรถยับ รถย้อมไม่เอาแน่นอนนะครับ เราขายรถเกรด A พรีเมียมอยู่แล้วนะครับ ใครได้รถสวยแบบนี้กดติดตามแล้วทักหาโทรหาเป้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับผม สวัสดีครับ